สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ฝนตกฝนตกเพื่อนๆจ๋า
Hat
ออกมาดูหาคลิปพี่น้อง ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดินแป๊บนึงพี่น้องจ๋า <laughs> เดินหาเดินหาไม่รู้เขาอยู่300 เมตร เขาบอกให้เดิน300 เมตรเดี๋ยวจะเจอ ได้ยินเสียงไอ้นั่นด้วยนะเพื่อนๆ ไปดูไอ้นั่นเพื่อนๆจ๋า หนาวจะหนาว <laughs> เริ่มหนาวแล้วเพื่อนๆอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนเนาะ เขาบอกว่าไม่เกิน300 เมตรเราเดินกี่ร้อยเมตรแล้วเนี่ย <laughs> เดินไปด้วยกันค่ะเดินไปด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทิลีด้วยเด้อเพื่อนๆ เออทิลีจะหาเจอไหมเนี่ย ไอ้ไม้โซฟี่เรามันล็อกไม่อยู่อ่ะเพื่อนๆไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันล็อกไม่อยู่ เดินหา นี่ค่ะเจอแล้วเจอแล้วเพื่อนๆเดินมาประมาณ300 เมตรจริงๆนั่นแหละ ที่ลีอ่านไม่ออกเลยเพื่อนๆจ้ะให้เพื่อนๆอ่านเอาเอง <laughs> ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงค่ะไม่แข็งแรงเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า มีชื่อหลายๆคนที่อยู่ในนี้เนาะ ตั้งแต่กี่ปีกี่ปีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตอนสงครามโลกนั่นเนาะค่ะเนาะ เขาจะสลักชื่อไว้แต่บางอันตรงนี้เขายังไม่ได้เขียนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกัน นี่ค่ะเขาจะเขียนมีชื่อทุกคนทุกไอ้นั่นทุก กี่ปีกี่ปีก็มีหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มีหมดเลย 78 ปีพ.ศ. 18997 พ.ศ. 1903 1880 โอ้ย เยอะมากเพื่อนๆจ๋า เขาเอามาไว้ตรงนี้โอเค ตอนสงครามโลกเนาะที่เขา เกิด ฆ่าฟันกันเนาะ โอ้เพื่อนเพื่อนจ๋า เยอะมาก ไม่รู้เราจะรีบไปไหน ถ่ายซะเร็วเลย โทษนะเพื่อนๆโทษโทษ <laughs> โอ้19 19 17ฝั่งนี้19 11เกือบเดินกลับไปเฉยเลยพอดูอีกทีเฮ้ยมันใช่นี่ <laughs> เพื่อนๆ <laughs> พอเดินมาอีกทีเฮ้ยตรงที่เราต้องการจะดูนี่หว่า โอ้เนี่ยค่ะเขา เป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนเลยมั้งเนี่ย เราไม่ได้อ่านป้ายเขาเนาะ อันนี้ปี18 8 1888 180ไอ้นั่น มีทุกไอ้นั่นเลยเพื่อนๆ เพื่อน คนที่เขาสละชีพเพื่อ ทุกคนตอนนี้เนาะ ถ้าไม่มี คนเหล่านี้ เราก็จะไม่มีประเทศอยู่แล้วค่ะเนาะ คนเหล่านี้ สละ ฝนมาอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ฝนมาอีกแล้วได้กางร่มแล้วเพื่อนๆ โทษนะโทษนะเดี๋ยวกางร่มก่อน โหเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆไม่ใช่มีแถวเดียวนะมีเป็น หลายร้อยอันเลย พี่เลก็อธิบายไม่เก่งเนาะค่ะเนาะอธิบายไม่เก่งอธิบายไม่เก่งจริงๆเดี๋ยวกางร่มก่อนกางร่มก่อนโทษนะเพื่อนๆจ๋า เราก็ดูไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวกางร่มก่อนฝนตกฝนตก วันนี้อากาศไม่ดี น่าจะไลฟ์สดให้พี่น้องดูเนาะ ดูเพื่อนๆมีหลายแถวเลย ตอนที่ในหลวงพระราชินีมาเปิดเราก็ไม่รู้เนาะเราไม่เห็นเราไม่ได้ดู นะคะ เขาเอาหิน มาก่อแล้วก็สลักชื่อ คนเหล่านี้ขึ้นมา ใครมีญาติพี่น้องเมื่อสมัย 50-60 ปีที่แล้วเนาะ มาอ่านดูได้นะคะเพื่อนๆจ๋ามาดู ได้ ตอนที่สงคราม เพื่อจะมี นี่ค่ะสวย โหเยอะมากเพื่อนๆจ๋า สวย โอ้ย ฝนจะมาก้อนใหญ่เลยเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยววันหลังเราพามาดูอีกทีเนาะ เดี๋ยววันหลังเราพามาดูอีก วันนี้พอแค่นี้ก่อนจะต้องรีบกลับบ้านแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าฝนจะมาก้อนใหญ่เลย สวยสวยสวย โหเยอะมากเพื่อนๆจ๋า อันนี้19 19 14 19 18เขาก็เอารวมๆกันเนาะคือไม่เป็นพศไหนไหนแต่ว่าเขาก็ปักรวมกันหมดเลย โอ้โหเพื่อนๆคนเหล่านี้ที่จะสละชีพเนาะสละชีพเพื่อ ทุกคนในตอนนี้ อันนี้ทางออกอีกข้าง ไม่รู้เขาให้ออกหรือเปล่า โอเคจ้ะขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทิลีน้ำเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า